การระบายสีไม้ การระบายสีไม้ปลายไส้ดินสอต้องแหลมอยู่เสมอ เริ่มระบายสีอ่อนๆให้เป็นเส้นๆไว้ก่อน เมื่อต้องการต่อสีใหม่ให้ระบายทับสีเดิมเข้าไปเล็กน้อย สีก็จะเริ่มผสมกัน จากนั้นนำสีกลางที่ระบายเป็นสีแรกมาระบายทับอีกครั้งให้สีผสมเป็นเนื้อเดียวกัน การระบายสีเข้ม ควรใช้วิธีการระบายผสมสีกันจนได้น้ำหนักสีเข้ม สีจะดูมีมิติมากกว่าการเลือกใช้สีเข้มสีเดียว ตัวอย่างเช่น สีเขียวเข้มให้ระบายสีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกัน แทนการเลือกใช้สีเขียวงานจะดูมีมิติกว่าการระบายสีเดียว การระบายสีให้เกิดมิติ ต้องเว้นส่วนสว่างที่สุดไว้แล้วค่อยๆระบายสีไล่น้ำหนักจากอ่อนไปเข้ม ในส่วนของเงาให้ใช้การผสมสีคู่ตรงข้ามและสีบรรยากาศข้างเคียงระบายผสมกันจนเกิดเป็นน้ำหนักเข้ม และไม่ควรใช้สีดำในการระบายเงา ตัวอย่างเช่นถ้าพื้นมีสีม่วงวัตถุมีสีแดงดังนั้นให้ใช้สีแดงระบายเป็นเงาตกกระทบบางๆบนพื้นสีม่วง จากนั้นใช้สีเหลืองซึ่งเป็นสีตรงข้ามกับพื้นสีม่วงระบายทับบางๆ และตามด้วยสีเขียวที่เป็นสีตรงข้ามกับสีแดง จะเกิดเป็นสีเข้มของเงาได้ จากนั้นใช้สีม่วงระบายทับผสมกันอีกครั้ง เพื่อให้สีเป็นเนื้อเดียวกัน การระบายพื้นหลัง ควรใช้สีน้ำหนักที่อ่อนหรือเข้มกว่าจุดเด่น เพื่อส่งเสริมให้งานดูโดดเด่น สามารถใช้สีของวัตถุข้างเคียงระบายผสมให้เกิดน้ำหนักเข้มขึ้นได้ เมื่อระบายผสมกับสีคู่ตรงข้ามของสีพื้นหลังจะเกิดเป็นน้ำหนักเข้ม ถ้าใช้สีพื้นหลังอ่อน วัตถุจะดูกลมกลืนกับพื้นหลัง ทำให้ภาพไม่โดดเด่นและขาดความน่าสนใจ